สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเศรษฐศาสตร์เบื้องต้น ซึ่งหลายคนอาจคิดว่าเศรษฐศาสตร์เป็นเรื่องไกลตัว พูดถึงแต่เรื่องตัวเลขและกราฟยุ่งยาก แต่จริงๆแล้ว เศรษฐศาสตร์อยู่รอบตัวเรา และเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจเกือบทุกอย่างในชีวิตประจำวันของเรา ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจซื้อข้าวของ หรือแม้แต่เลือกว่าจะนอนเพิ่มอีกสิบนาที หรือจะตื่นมาทำงานให้เสร็จ สิ่งเหล่านี้คือเศรษฐศาสตร์ทั้งหมด หัวข้อที่จะนำมาเสนอในวันนี้ หนึ่ง เศรษฐศาสตร์คืออะไร สอง ปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐศาสตร์ สาม ทรัพยากรทางเศรษฐศาสตร์ สี่ โอกาสต้นทุน ห้า การแบ่งเศรษฐศาสตร์ หก หลักการคิดเชิงเศรษฐศาสตร์ เจ็ด บทบาทของเศรษฐศาสตร์ในชีวิตประจำวัน แปด ระบบเศรษฐกิจ เก้า กลไกราคาและอุปสงค์อุปทาน สิบ ปัญหาเศรษฐกิจและตัวชี้วัดเศรษฐกิจ หนึ่ง เศรษฐศาสตร์คืออะไร เศรษฐศาสตร์คือศาสตร์ที่ศึกษาการใช้ทรัพยากรที่มีจำกัดเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ที่ไม่มีที่สิ้นสุด หรือพูดง่ายๆ คือเรามีทรัพยากรไม่พอสำหรับทุกสิ่งที่เราอยากได้ ดังนั้นเราต้องเลือกว่าจะใช้สิ่งที่มีอยู่ให้คุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดได้อย่างไร เศรษฐศาสตร์ไม่ได้มีแค่เรื่องเงิน แต่รวมไปถึงการใช้เวลา แรงงาน วัตถุดิบ ความรู้ และโอกาสต่างๆ ตัวอย่างใกล้ตัว เช่น ผมมีเงินอยู่สองร้อยบาท อยากซื้อข้าวกลางวันและกาแฟ แต่ถ้าซื้อกาแฟราคาแพง ผมอาจเหลือเงินไม่พอซื้อข้าว เท่ากับว่าผมต้องเลือก สอง ปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐศาสตร์ เพราะทรัพยากรมีจำกัด จึงเกิดปัญหาพื้นฐานสามข้อที่ทุกประเทศและทุกคนต้องเจอ หนึ่ง อะไรที่จะผลิต จะผลิตสินค้าและบริการชนิดใด และปริมาณเท่าไหร่ ตัวอย่าง ประเทศไทยจะใช้ที่ดินปลูกข้าวหรือปลูกอ้อยมากกว่า สอง อย่างไรที่จะผลิต จะใช้วิธีการผลิตแบบไหน ใช้แรงงานคนหรือเครื่องจักร ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงหรือแบบดั้งเดิม ตัวอย่าง โรงงานจะใช้เครื่องจักรอัตโนมัติแทนแรงงานคนเพื่อลดต้นทุนหรือไม่ สาม เพื่อใครที่จะผลิต ใครจะได้รับสินค้าและบริการเหล่านี้ และจะกระจายอย่างไร ตัวอย่าง รัฐจะให้วัคซีนฟรีกับทุกคน หรือเฉพาะกลุ่มเสี่ยงเท่านั้น ชีวิตประจำวันก็มีปัญหานี้ คิดเหมือนการทำอาหารเย็น จะทำเมนูอะไร ทำอย่างไรให้เร็วและอร่อย และทำเพื่อใคร สาม ทรัพยากรทางเศรษฐศาสตร์ เศรษฐศาสตร์แบ่งทรัพยากรออกเป็นสี่ประเภทใหญ่ๆ คือ หนึ่ง ที่ดิน พื้นที่ดินและทรัพยากรธรรมชาติ เช่น ป่าไม้ น้ำ แร่ สอง แรงงาน แรงกายและแรงสมองของมนุษย์ สาม ทุน เครื่องจักร อาคาร เงินลงทุน สี่ ผู้ประกอบการ คนที่รวมปัจจัยทั้งหมดมาผลิตสินค้าและบริการ พร้อมรับความเสี่ยง ตัวอย่างร้านกาแฟ ที่ดินคือพื้นที่ร้าน แรงงานคือบาริสต้า ทุนคือเครื่องชงกาแฟ โต๊ะ เก้าอี้ ผู้ประกอบการ คือเจ้าของร้านที่ลงทุนและวางแผนธุรกิจ สี่ โอกาสต้นทุน โอกาสต้นทุน คือค่าของสิ่งที่เราต้องเสียสละไปเมื่อเลือกทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ตัวอย่าง ถ้าผมใช้เงินหนึ่งร้อยบาทซื้อขนม เท่ากับว่าโอกาสต้นทุนคือมื้ออาหารที่ผมไม่ได้ซื้อ หรือถ้าผมต้องเลือกไปเที่ยวกับเพื่อนในวันหยุด เท่ากับว่าโอกาสต้นทุนคือเวลาที่ผมอาจใช้เวลาทำงานพิเศษหาเงิน การคิดเรื่องโอกาสต้นทุนทำให้เราเลือกสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดในสถานการณ์ที่มีข้อจำกัด ห้า การแบ่งเศรษฐศาสตร์ เศรษฐศาสตร์แบ่งเป็นสองสาขาหลัก คือ หนึ่ง เศรษฐศาสตร์จุลภาค ศึกษาเศรษฐกิจระดับย่อย เช่น ครัวเรือน บริษัท ตลาดเฉพาะ วิเคราะห์ราคาสินค้า ปริมาณการซื้อขาย และโครงสร้างตลาด ตัวอย่าง ทำไมราคามะม่วงถูกลงในฤดูร้อน สอง เศรษฐศาสตร์มหภาค ศึกษาเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศหรือโลก ดูการเติบโตของเศรษฐกิจ การว่างงาน เงินเฟ้อ ตัวอย่าง ทำไมเศรษฐกิจไทยชะลอตัวลงในบางปี หก หลักการคิดเชิงเศรษฐศาสตร์ การคิดเชิงเศรษฐศาสตร์ คือการมองปัญหาโดยคำนึงถึงต้นทุน ผลประโยชน์ และผลกระทบของการตัดสินใจทุกครั้ง หลักการคือ ทุกการตัดสินใจมีต้นทุน คนจะเลือกทำสิ่งที่ได้ประโยชน์มากกว่าต้นทุน ต้องคิดถึงผลกระทบทั้งโดยตรงและโดยอ้อม ตัวอย่างเช่น ถ้าต้องซื้อของออนไลน์ราคาถูกกว่า แต่ต้องรอส่งเจ็ดวัน เท่ากับว่าเราต้องชั่งน้ำหนักว่าประหยัดเงินคุ้มกับการรอหรือไม่ เจ็ด บทบาทของเศรษฐศาสตร์ในชีวิตประจำวัน เศรษฐศาสตร์มีบทบาทในหลายเรื่อง เช่น การจัดการเงินส่วนตัว คือ การวางแผนรายรับรายจ่าย การใช้เวลา เลือกงานหรือกิจกรรมที่ให้ผลคุ้มค่า การวางแผนธุรกิจ คือ คำนวณต้นทุน กำไร และความเสี่ยง การวางนโยบายของประเทศ คือ รัฐบาลใช้ข้อมูลเศรษฐศาสตร์ในการกำหนดภาษี เงินเดือนขั้นต่ำ และการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน แปด ระบบเศรษฐกิจ ระบบเศรษฐกิจ คือวิธีการที่สังคมหรือประเทศใช้ในการจัดสรรทรัพยากรที่มีจำกัดเพื่อให้ตอบสนองความต้องการของประชาชน ระบบเศรษฐกิจมีหลากหลายแบบ แต่หลักๆ ได้แก่ หนึ่ง ระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยม เอกชนมีเสรีภาพในการถือครองทรัพย์สินและทำธุรกิจ กลไกราคาเป็นตัวกำหนดการผลิตและการบริโภค ตัวอย่างเช่น อเมริกา สอง ระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยม รัฐเป็นเจ้าของทรัพยากรหลักและควบคุมการผลิต เน้นความเท่าเทียมทางเศรษฐกิจ ตัวอย่างเช่น คิวบา สาม ระบบเศรษฐกิจแบบผสม ผสมข้อดีของทั้งสองแบบ รัฐและเอกชนมีบทบาทร่วมกัน ตัวอย่างเช่น ประเทศไทย ระบบเศรษฐกิจมีผลต่อวิถีชีวิตคนในประเทศ เช่น ราคาสินค้า ค่าจ้าง และการกระจายรายได้ เก้า กลไกราคาและอุปสงค์อุปทาน กลไกราคา คือวิธีที่ราคาสินค้าและบริการถูกกำหนดโดยความสัมพันธ์ระหว่างอุปสงค์และอุปทาน อุปสงค์ คือปริมาณสินค้าที่ผู้บริโภคต้องการซื้อในราคาต่างๆ อุปทาน คือปริมาณสินค้าที่ผู้ผลิตต้องการขายในราคาต่างๆ หลักการทำงานของกลไกราคา ถ้าราคาสูง ผู้ผลิตอยากขายมากขึ้น แต่ผู้บริโภคซื้อน้อยลง ถ้าราคาต่ำลง ผู้บริโภคอยากซื้อเยอะขึ้น แต่ผู้ผลิตอยากขายน้อยลง ตัวอย่าง ราคาทุเรียนในฤดูผลผลิตจะถูกลงเพราะอุปทานเยอะ สิบ ปัญหาเศรษฐกิจและตัวชี้วัดเศรษฐกิจ นอกจากปัญหาพื้นฐานแล้ว แต่ละประเทศยังเผชิญปัญหาเศรษฐกิจที่ซับซ้อน เช่น เงินเฟ้อ ราคาสินค้าโดยรวมเพิ่มขึ้น ทำให้ค่าครองชีพสูง การว่างงาน คนไม่มีงานทำ ส่งผลต่อรายได้และเศรษฐกิจรวม ความเหลื่อมล้ำ ช่องว่างรายได้ระหว่างคนรวยกับคนจน ตัวชี้วัดเศรษฐกิจที่สำคัญ หนึ่ง จี ดี พี มูลค่าสินค้าและบริการทั้งหมดที่ผลิตในประเทศ สอง อัตราการว่างงาน ร้อยละของแรงงานที่ไม่มีงานทำ สาม อัตราเงินเฟ้อ อัตราการเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้าโดยรวม รัฐบาลและนักเศรษฐศาสตร์ใช้ตัวชี้วัดเหล่านี้เพื่อตัดสินในการออกนโยบายเศรษฐกิจ จะเห็นว่าเศรษฐศาสตร์ไม่ใช่แค่เรื่องเงินหรือการคำนวณ แต่คือวิธีการคิดและการตัดสินใจที่เราทำทุกวัน เข้าใจเศรษฐศาสตร์ก็เหมือนมีแผนที่นำทางให้เราเลือกใช้ทรัพยากร เวลา และโอกาสอย่างชาญฉลาด สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ